สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการตกแต่งภาพถ่ายใน Canva สำหรับมือใหม่กันนะครับ ก่อนที่เราจะตกแต่งภาพนะครับ เราจะต้องอัปโหลดรูปภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ให้ไปที่อัปโหลด จากนั้นก็เลือกอัปโหลดไฟล์นะครับ เราก็จะได้ไฟล์รูปภาพอย่างที่เห็นกันนี้เลยครับจากนั้นก็ให้เราแตะรูปภาพหนึ่งครั้งก็จะขึ้นแถบเครื่องมือตกแต่งภาพถ่ายนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้อันแรกก็คือ background นะครับ ก็คือการทำให้พื้นหลังหายไปอย่างที่เห็นในภาพเลย เครื่องมือต่อไปที่เราจะใช้คือ Magic Eraser นะ ซึ่งเมื่อเรากดมาแล้วเขาก็จะให้เราปรับขนาดแปรงนะครับ จะเล็กใหญ่ก็ปรับเอาตามความชอบเลยนะครับ ซึ่งเครื่องมือนี้นะครับจะทำให้วัตถุบางอย่างในภาพนะครับจางหายไปนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าระฆังได้หายไป แล้วก็จะกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมในภาพ ลองทำดูนะครับสำหรับเครื่องมือ Magic Eraser นะครับ ต่อไปเครื่องมือที่ 3 ก็คือ Magic Edit นะครับ เครื่องมือนี้ก็จะทำให้วัตถุบางอย่างนะครับ เปลี่ยนไปอย่างเช่นนะครับ ผมจะทำให้ตรงมือผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นดอกไม้นะครับ ผมก็จะเอาเมาส์นะครับมาระบายบริเวณมือนะครับ จากนั้นผมก็ใส่คำค้นหาไปว่าดอกไม้นะครับ แล้วก็กดคำว่าสร้างนะเมื่อกดคำว่าสร้างเสร็จปุ๊บนะครับCanva ก็จะมีดอกไม้มาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาดอกไหนนะครับ ตรงที่ผมระบายตรงมือนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นดอกไม้ หรือจะเป็นดอกกล้วยไม้ตรงระฆังนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะครับ